สวัสดีค่ะ พบกับ Isuzu เสียงไพศาลนะคะ วันนี้เรามีสุดหล่อนะคะ X Series 1.9 ออโต้สีดำนั่นเองนะคะ คันนี้ก็กำลังจะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งนั่นเองนะคะ ก็อาจจะมีติดอุปกรณ์บางส่วนไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากออปชันภายนอกนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ จะเป็นสีแดงเลย แดงเท่ดุดันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็น two-tone นะคะ จะเป็นสีดำแดงนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Bi LED นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็คือสวยมากนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะที่เห็นก็คือจะเป็นสเกิร์ตนั่นเองนะคะ รุ่น X Series เนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งมาจากโรงงานนะคะ ก็คือจะสวยนะคะดูที่ฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นลวดลายนะคะของ X Series นั่นเองนะคะบ่งบอกสไตล์ X มากๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ รุ่นนี้บอกก่อนเลยว่าใครที่ชอบ อยากจะแบบสวยตั้งแต่ ออกมาจากโรงงานก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่น X Series เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 18 นั่นเองค่ะจะเป็นสีดำยิ่งรถเป็นสีดำด้วยล้อสีดำก็คือทำให้ดุดันมากๆเลยนะคะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ X Series นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีแดงดำนะคะ ก็คือสวยมากนะคะ ให้รายละเอียดเข้ามาชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ ด้านข้างที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็คืออันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราแถมเพิ่มนะคะ เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นกันสาดนะคะ เบ้ามือจับนะคะ แล้วก็กันลายตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ กลัวรถเป็นรอยนะคะ ก็แนะนำให้ติดอุปกรณ์ตกแต่งเสริมตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยค่ะ มาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น roll bar นั่นเองนะคะอันนี้ก็มีการเก็บรายละเอียดด้วยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ดำแดงนะคะ สวยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเริ่มจากไฟท้ายเลยนะคะ ไฟท้ายก็ออกแบบเนี่ยรับกับ body มากๆนะคะ ในสัญลักษณ์ของ X Series นะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ บ่งบอกรุ่นรถนะคะ สวยนะคะรุ่นนี้ต่อไปนะคะจะเป็นกล้องนะคะ กล้องถอยเนี่ยจะประมวลภาพจากตรงนี้เลยมาพร้อมกับลวดลายของ X Series นะคะ ที่รับกับกระโปรงหน้านั่นเองค่ะ กระโปรงหน้ารถนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงนะคะ ก็รุ่นอื่นก็จะเป็นโครเมียม แต่รุ่นนี้ก็คือเป็นสีแดงนะคะ เพราะ X Series ก็จะเน้นดำแดงนะคะ ภายนอกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในกันดีกว่าค่ะว่า X Series เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะคะค่ะตอนนี้นะคะออมก็อยู่ภายในห้องโดยสารแล้วนะคะเราเริ่มจากเบาะของเราก่อนเลยนะคะเบาะของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะ Coolmax นะคะลดการสะสมของความร้อนนั่นเองนะคะ เวลาที่จอดตากแดดไว้นานๆ คือบอกได้เลยว่าดีมากนะคะเบาะก็จะไม่ร้อนนะคะเบาะของเราก็จะเป็นสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ X Series นะคะที่ ด้านบนด้วยนั่นเองนะคะ สวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในนะคะคอนโซลหน้านะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ X Series นะคะ แล้วก็คอนโซลเนี่ยจะเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ไปถึงประตูด้านข้างเลยนะคะ ส่วนแผงควบคุมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็ด้านซ้ายนะคะจะควบคุม multifunction นะคะ รับสายโทรเข้านะคะ วางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ส่วนด้านขวานะคะก็จะเป็นควบคุมความเร็วนะคะ จะเป็น cruise control เนี่ยเราสามารถล็อกความเร็วได้ที่พวงมาลัยนะคะ เพิ่มความเร็วได้จากตรงนี้เลยก็สะดวกสบายอีกนะคะ หน้าจอของเรานะคะก็จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแผงควบคุมนะคะจะให้แอร์ออกทางไหนนะคะ ความแรงของพัดลมนะคะ ความเย็นของแอร์นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะก็อย่างที่บอกก็จะเป็นในส่วนของรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังใส่ใจรายละเอียดนะคะเย็บตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนคอนโซลหน้าเลยนะคะ เป็นหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงนั่นเองนะคะในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงเหมือนกันทั้งคันเลย ก็คือบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยสีดำเน้นแดงก็คือดำแดงคือสวยมากนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นสำหรับครอบครัว Isuzu กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ คันนี้ X Series นะคะ 1.9 Auto นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 27,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิด และสำหรับครอบครัวที่มีครอบครัวใช้รถ Isuzu อยู่แล้วนะคะ ก็ใช้เงินรับรถเพียง 22,000 เท่านั้นเองค่ะ ก็คือรุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์แบบสปอร์ตลุยๆนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้มี roll bar ด้านหลังด้วย ก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถโทรมานะคะ หรือทักไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากจะให้แจ้งรายละเอียดเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ หรืออยากจะให้รีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ลูกค้าท่านไหนเนี่ยอาจจะแบบยังลังเลนะคะ จะเป็น X Series หรือว่าจะเป็นรุ่น Hi-Lander ธรรมดาเนี่ยก็สามารถดูคลิปเปรียบเทียบของแต่ละรุ่นได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย